โอ้โห โอ้ลั่นเอาเรื่องเลย โอ้ รถร่วมจาก สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับ ทีมงานทรงทรัพย์รุ่งเรืองนะครับ ทีมงานเสี่ยเยาว์ มาลุยต่อ ตั้งแต่ปีที่แล้วครับบ่อนี้ ยังไม่เสร็จครับ โอ้ ลงสองชั้นครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ วันนี้รถดำน่าจะวิ่งประมาณ 8-9 คันครับวันนี้ จัดงานเหมาเช่นเคยครับ อยู่ติดทางรถไฟครับ ใกล้กันเลย เอาเต็มเรียบร้อยครับ เอายังเหรอ จัดหนักแท้ นี่ ไฮเทค จัดกรองแก้วเรียบร้อยครับ เอาลุยครับ ทำเป็นช่องลงเลยอะ พอดีกับรถเลยครับ ทางลง อาจจะมาเคลียร์ทางไว้ เมื่อ2 วันก่อนครับ ตรงนี้ครับ เพิ่งลงได้ประมาณน่าจะวันที่3วันนี้ครับ น่าจะได้สูบน้ำออกอีกนะเนี่ย หรือยังไง เพราะบ่อเมื่อตรงนี้ขุดเมื่อปีที่แล้วครับที่เข้ามา รถเยอะมากครับช่วงนั้น มาชมคันต่อไปครับ โอ้โห พอดีกับบังฝุ่นเลยอะ ต้องระวังนิดหนึ่งครับ เบียดมากไม่ได้ โอ้ นกเขาเรียกนกกระแตแต้แวดนะแบบนี้ มาบินกวนอยู่ด้านบน น่าจะมีไข่อยู่แถวนี้หรือเปล่าหวงไข่ครับ อิตาชิ120ใกล้เต็มแล้วครับ คันที่ใส่ระแนงก็ ระแนงราวข้างนี้น่าจะ ได้เยอะกว่าคันที่ไม่มีราวครับ แบกได้หนักกว่า ก็เมื่อวานเน้นว่ารถมา10 กว่าคันเลยครับ แต่วันนี้น่าจะหายไปบ้าง <laughs> อาจจะมาไม่ครบ ครับ ระยะทางที่ไปเทก็ ไกลอยู่ครับ ระยะ ประมาณ 5-6 กิโลได้ครับ ขาเดียวนะ 5-6 โล โอ้โห นี่แหละรถมีราวข้างก็ จะประมาณนี้ครับอัดได้เยอะ กว่ารถที่ไม่มีราวครับ แต่ก็ค่าเที่ยวก็เท่ากันครับ <laughs> เอา ดินไม่มีหนืดเลยครับ ดินแข็งโป๊กเลย โอ้เยียบ วันนี้ก็จอด รถเถ้าแก่จอดอยู่คันหนึ่งครับเพลาข้างขาด <laughs> งานเข้าเลยครับ ก็น่าจะเป็นเพราะ ทางด้วยมั้งเนี่ย ทางจากด้านล่างขึ้นด้านบนครับแล้วก็แบกด้วย ก็มีส่วนอยู่ เพลาขาดเลยอ่ะ เราชมคันต่อไปครับผม เดก้าแดง โอ้รถจากทีมงานหลานปูดันครับ เห็นมาวิ่งอยู่นี่ประมาณ3 คันมั้ง ทีมงานเสียน้อย รถของเสียน้อยก็มาครับเห็นวิ่งอยู่ มาวิ่งร่วมกับ เสียเยาครับ โอ้ดับ โอ้ฟันอย่างยาวอ่ะ บุกี5 ฟันครับ ดินไม่ค่อยแข็งครับตรงนี้ ก็ยังพอขุดง่ายอยู่ครับ ดินดาดไม่ค่อยมีนะ ชั้นแรกลงไปก็จะมีลูกรังครับ ลูกรังแล้วก็เป็นดินเหนียวเลย ไม่มีดินดาด เต็มเรียบร้อย ไป สายแบกสีขอครับ เสมอหัวเก๋งเลยอะ ร่องที่ทำทางลงครับ เอา ทางออกก็แคบหน่อยนะ ก็อันตรายอยู่นะ เสมอรถเลยครับทางออก จากบ่อเนี่ย พลาดนิดเดียวไม่ได้ครับ <laughs> ลงสระแน่นอน เราชมคันต่อไปครับ มาชมพี่ร็อกครับ ร็อกในตำนาน โอ้ ท่อออกหน้าแบตเตอรี่เลย ตามมาอีกคันครับ คันนี้น่าจะเป็นคันสุดท้าย คันของเสี่ยน้อยครับ รถคันนี้ จากทีมงานหลานปูดันครับ ไหลเต็มแล้วครับ มาดูพลังร็อก 195 ครับ เต็มเรียบร้อยครับ เอา ลุย โอ้เกาะโบมาด้วยนะเนี่ย ไปชิวๆเลย พี่ร็อกพี่ร็อก นี่ ชมคันสุดท้ายครับ คันที่เท่าไหร่เนาะนี่คันนี้นี่คันที่8บ่ เยอะ แต่ สองปากทำไมดังปากเดียวอ่ะ ไล่เต็มแล้วครับ เอา ลุย โอ้โห โอ้ โหลั่นเอาเรื่องเลย โอ้ รถร่วมจากธนทรัพย์ศรีนรงค์ครับ โอ้แสดงว่าบ่อนี้มา3ทีมงานนะเนี่ย ทางทีมงานหลานปูดันธนทรัพย์แล้วก็ ของเจ้าภาพ <laughs> 3ทีมงานเลยวิ่งบ่อเดียวกันอ๋อ ทำไมได้มาทางนี้ โอ้ มี งานขับหลายทีมเนาะ <laughs>